มีรับประกันเนื้อนะประกันเนื้อ อ่าเนื้อขาวไม่หวานไม่มันผมรับประกันเค็มให้ครับไม่ต้องกลัวนะครับครับผม
อยู่บ้านนครชัยครับเป็นสาขาเดียวกันนะครับเป็นสาขาสองนะครับ
นวนคร ครับผม
ไปบริการถึงที่เลยครับผม
ครับผม
ทุเรียนเรารับประกันเนื้อทุกลูกนะครับผม
สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย Channel นะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวน้อยมาเอาทุเรียนร้านเอสนะครับผมอยู่ที่ สถานีทุเรียนไอยราครับผมเดี๋ยวมาติดตามครับผมทุเรียนไอยรา อ่าหกสิบเก้าบาทครับผม อ่ะมาดูเนี่ยน้องน้อยวันนี้มาเอาห้าสิบร้อย ห้าสิบโลไอห้าร้อยโลครับผม จ้ะเดี๋ยวรอนี่ครับบรรยากาศนะครับ อ่าเอสทุเรียนมาบ่อยแล้วนะนี่มาเอาประจำนะครับผมมาได้เลยนะ ราคา หกสิบเก้า แปดเก้าเก้าเก้าครับผม ทุเรียนดีครับผมมาดูครับ อันนี้ห้าร้อยโล มาได้เลยนะครับอยู่ที่ ตลาดสถานีทุเรียนไอยราครับคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมนะ นี่บรรยากาศมาได้เลยเปิด พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์นะครับหกวันนะอยู่ตรงนี้ห้าหกวันนะครับสถานีทุเรียนไอยรานะครับผมโปรโมชั่น หกเก้าแปดเก้าเก้าเก้า มีสามราคานะครับ อ่าทุเรียนเนื้อดีครับจาก อ่าชุมพรนะครับผมอันนี้คือบรรยากาศ อ่าเคาน์เตอร์เนาะกิโลเราก็ได้มาตรฐานครับผมรับรอง แล้วก็มีบิลให้ชัดเจนนะครับมีรับประกันเนื้อนะประกันเนื้อ อ่าเนื้อขาวไม่หวานไม่มันผมรับประกันเค็มให้ครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็นำบิลมาด้วยนะครับ ก็นำนำทุเรียนมาด้วย ใครที่จะเคลมนำทุเรียนกับบิลมาด้วยนะครับก็อย่าทิ้งบิลนะ ก็ อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ครับผมนี่วันนี้เอาประมาณแปดร้อยโลนี่ใช้บรรยากาศครับผม เดี๋ยวน้อยตุนตุนของก่อนเพราะว่า อาหยุดหยุดหลายวันแล้วก็ไม่ของจะไม่เข้าเนาะ ประมาณแปดร้อยโลครับผม ไป
ยกกิโลขึ้นข้างบนเลย
เนื้อดีรับประกันครับผมเดี๋ยวดู พาดูเนื้อเนื้อดิบเลยพี่นะ
เนื้อดี
สวัสดีอันนี้ดิบพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้จะไม่มีสุกเอา
พรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้ไม่สุกนะต้องรอเนี่ยครับ อันนี้ยังยังไม่สุกนะ
เนี่ยพี่ฟังเสียงเนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ยแข็งโป๊กเลยอ่ะนะ
ต้องสองวันได้ไหมสองวันได้ไหม
สองวันเลย
ประมาณสองวันครับเนื้อนี้
พรุ่งนี้มีสุกก็สุกก็ไม่เยอะ
แต่เดี๋ยว สุกไม่เยอะแล้วต้องตุนนะครับผม อ่ะมาได้เลยแล้วก็ฝั่งนี้คือ อันนี้พันธุ์อะไรพี่ อันนี้อันนี้อะไร
หมอนทอง
แล้วปลาละอูตรงกองไหน
ปลาละอูกล่องท้ายครับ
ปลาละอูฝั่งนู้นอันนี้ อันนี้หมอนทองของ อ่าท่านสิงห์ชุมพรนะครับผมนะ นี่ราคามันมีอยู่สามราคา หกเก้าแปดเก้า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 จะเป็นของปลาละอูนะ อันนี้ครับปลาละอู อันนี้คือปลาละอู จังหวัดประจวบ จังหวัดประจวบครับของชุมชุมพร อ่ะเนื้อเขาจะดีนะครับผมแล้วก็ อ่าเนื้ออร่อยครับของป่าละอูนี่นะเนี่ยกองเนี้ย ใครสนใจก็มาได้เลยนะเนี่ยเอสทุเรียนนะครับผม อ่ะดูเบอร์โทรก่อน ใครสนใจจะเอารับไปขายต่อเลย อ่ะโทรมาได้เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ หกครับเอสทุเรียน ขายปลีกและส่งครับผมก็สนใจก็ อ่าเข้าไปดูที่เพจเอสทุเรียนนะครับผมก็เขามีหน้าเพจนะครับแล้วก็มีหน้าร้านเราจะไปแบบนี้ ออกบูธอย่างนี้ไปไปทั่วๆนะครับทุกๆจังหวัด อ่าประมาณห้าวันหกวัน อันนี้คืออะไรรัดยาง
ใช่ครับแล้วยางราคาแปดเก้า
อ๋อแปดเก้าเนาะ
ยางเหลืองแปดเก้ายางแดงเก้าเก้า
อ๋อจะได้รู้เนาะโอเคโอเคเก้าเก้าคือคือยางแดงนะ อ่ะเพราะว่าลูกมันเหมือนเหมือนกันเนาะ แล้วตัวนี้รัดไหมตัวนี้รัดไหม
ไม่รัดครับเจ็ดเก้าเก้าจะไม่รัดยาง
โอเคเข้าใจ อันนี้คือรู้กันนะตัวนี้แปดเก้านะครับผมตัวสวย สวยสวยสุดก็นู้นเลยเก้าเก้านะครับผมยางแดงนะตัวทรงสวยแล้วภูสวย ค่ะนี่ครับอันนี้สวยแล้วครับผม ภูใหญ่นะคัดเกรด ทรงสวยลูกสวยภูเยอะ เนี่ยครับ นี่สวยแล้วแล้วก็สวยสุดนี่อ่ามาดูสวยสุดสุด สวยสุดนะครับก็ ตอนนี้ก็คือทรงสวยทรงลูกสวยนะเพื่อนนะ เนี่ยทรงสวยเลยแบบว่าไม่ลูกตูดไม่แหลมตูดกลมตูดอะไรนะครับผมแล้วก็ภูเต็มๆแบบนี้เลย เนี่ยพาดูให้รอบเลย อันนี้คือราคาเก้าสิบเก้านะครับโลละเก้าสิบเก้า ทรงมันสวยเพื่อน เนี่ย การเนื้อเยอะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะ มาได้เลยนะที่เอสทุเรียนนะครับผมนะ ตลาดสถานีทุเรียนไอยราครับเปิดเปิด ตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์นะครับห้าวันวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ เป็นวันที่สองแล้วก็เหลืออีกประมาณ อ่าห้าวันครับผม ห้าวันนะ ก็มาได้เลย เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับผมขายดีเนาะ มาได้เลยครับมีของไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกไหมวันนี้
ได้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีมาอีกสองคันครับ
มีมีมาอีกนะสองคันนะ
เข้าช่วงเที่ยงอีกหนึ่งคัน
เดี๋ยวเติมเรื่อยๆนะ
ช่วงบ่ายหนึ่งคัน
ครับผม
นี่ลงไปสองคันนะเมื่อคืนนะ
สองคันสองคันก็ประมาณหก เจ็ดตันเก้าตันกว่านะ
เก้าตันกว่า ของผมมาสี่ตันห้าสี่ตันหกอยู่แล้ว
ครับมาได้เลยมันรับรองของมีเติมตลอดครับผมไม่ต้องกลัวนะ
ครับ ของมีตลอด
มี ครับมีเรื่อยๆมีทุกวันวันละประมาณ
ครับ
อ่าสิบกว่าตันเนาะสิบตันถึงยี่สิบตันนะครับมีแบบว่า
ต่อวัน
เข้ามาเรื่อยๆครับก็
หาของได้เท่าไหร่มาเท่านั้นเลย
มาได้เลยครับผม
แต่อย่างเมื่อคืนได้ของเกือบยี่สิบตันของ
อ่าอ่า
ทยอยมา
ได้มาเรื่อยๆประมาณสิบสิบกว่าตันถึงยี่สิบตันนะครับมาเป็นรอบๆมีทุกวันครับไม่ต้องกลัวมาได้เลยครับผม
ครับ ครับ มีทุกวัน เดี๋ยวมีโปรโมชั่นเล้าๆ
รับรอง มีโปรโมชั่นให้จัดมีโปรโมชั่นตลอดเนาะคุณเรียนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆครับแบบ โอเคครับผมมาได้เลย
ครับ
ครับคุณเดชฝากฝากร้านนะครับผม
เอสทุเรียนเลยครับ
นะครับผมนี่ครับ
ติดตามหน้าเพจได้เลยเอสทุเรียน
ที่หน้าเพจได้เลยเนาะเบอร์โทรก็นู่น
เบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยครับ
ติดต่อตามนั้นเลยครับผม
มีทั้งขายปลีกทั้งขายส่ง
ขายส่งเลย
ครับ
ราคาถูกแน่นอนครับมาได้เลย
ครับ
แล้วก็ขายดีมากๆเลยครับผมก็ โอเค
ซื้อไปไม่ดีไม่หวานไม่มันเอามาเค็มรับประกันเนื้อทุกลูก
อ่า มาเคลมได้เลยครับผม
แต่เน้นย้ำนะ ต้องมีใบเสร็จพร้อม
อ่าเก็บเสร็จไว้
ทุเรียนมานะ เราถึงรับประกันถึงดูเนื้อไม่ดีเราเปลี่ยนให้เลย
ครับผม ครับผมเนี่ยใจถึงครับไม่ต้องกลัวนะอ่าเราขายปริมาณเยอะเราอ่ารับรองว่าไม่นั่นแน่นอนครับผม
ครับ
ก็ซื้อแบบซื่อๆเลยเนาะตรงๆเลย
ครับ
ครับผมกันแบบนี้เลย
ฝากฝากด้วยครับ
โอเคครับฝากด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากครับคุณเดช
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับอ่าปิงนะครับแอดมินเพจของเอสทุเรียนนะครับ
เอสทุเรียนครับใช่ครับ
ฝากฝากร้านแล้วก็โปรโมทให้นะครับเรามีอะไรตอนนี้โปรโมชั่น
ก็ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผมเอสทุเรียนนะครับราคาเริ่มต้นที่
ครับ
หกสิบเก้า บาท แปดสิบเก้า
เก้า
แล้วก็ เก้าสิบเก้า นะครับอยู่ที่สถานีทุเรียนไอยรานะครับเรามาจัดบูธถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ใครสนใจก็มาได้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ละแวกนู้นก็ไปหาร้านลุงน้อยได้นะครับลุงน้อย Channel ได้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับ
จ้ะลุงน้อย Channel ครับ อ่าสาขาเดียวกันอยู่ที่อ่าหมู่บ้านนครชัยซอยสองครับผม
อยู่บ้านนครชัยครับเป็นสาขาเดียวกันนะครับเป็นสาขาสองนะครับ
นวนคร ครับผม
ไปบริการถึงที่เลยครับผม
ครับผม
ทุเรียนเรารับประกันเนื้อทุกลูกนะครับผม
ครับ โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับลุงน้อยขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขายดีๆครับผม
กำลังไปกำลังไปนะครับเดินทันไป
กำลังไปนะครับแปดร้อยโลกะว่าจะเอาแค่ห้าร้อยเนี่ย
ตอนแรกจะมาเอาห้าร้อยโดยแปดไปไปแปดร้อยโลแต่ไปวันเดียวก็หมดครับ
ติด <laughs> หมดขายดีครับผมรับประกันก็ใครสนใจก็มาได้เลยนะ
ขายดีครับ เพราะทุเรียนเราคุณภาพดีราคาถูกครับผม
ราคาส่งมีราคาส่งให้ครับมีทั้งส่งครับผมราคาถูกย่อมเยาขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ก็ฝากด้วยนะครับเอสทุเรียนนะครับมาได้เลยเนี่ยอยู่ที่สถานีทุเรียนไอยราครับผมเปิดอยู่มานี่ห้าวันหกวันนะครับพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เนี่ยครับบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวลุงน้อย วันนี้เอาไปแปดร้อยโล แล้วรอติดตาม ที่หน้าร้านเราเลยนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ไม่พอใส่ <laughs> ต้องใส่คอกแล้วมั้ง เนี่ยครับคือหมอนทองล้วนๆนะครับผมมาได้เลยใครสนใจก็ มาเลือกซื้อที่หน้าร้านได้เลยครับมีราคาหกเก้าแปดเก้าเก้าเก้าแล้วก็จะ รับไปขายต่อก็ราคาพิเศษครับติดต่อมาได้ที่คุณเอสทุเรียนนะครับเบอร์โทรตามนั้นเลยครับผมหรือว่าติดต่อที่เพจเอสทุเรียนได้ครับผม มีราคาส่งแน่นอนครับผมราคาถูกๆเนื้อดีๆรับประกันครับผมก็ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ติดตามลุงน้อยนะครับเดี๋ยวไปลงที่ อ่าที่ที่ร้านนะครับก็โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับฝากกด แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ